นี้ผมอรุณศักดิ์และ เป็นรายการ รอยพระศาสดานะครับ วันนี้ไป สนทนาธรรมกับพระอาจารย์เรื่อง เกี่ยวกับ คนที่จะมาเป็นพระนี่แหละพูดกันแบบเข้าใจชาวบ้านก็อยากมาเป็นพระอยากมาบวชเนี่ย พระอาจารย์มีมี จะแนะนำยังไงว่าการประพฤติตัวหรือการจะ เป็นพระสักรูปหนึ่งเนี่ย ระหว่าง เป็นฆราวาสที่จะตั้งใจมาบวชนะครับต้องต้อง ศึกษาธรรมะข้อไหนก่อนหรือต้องทำตัวยังไงครับถึงจะเป็นพระที่ดีได้เหมือนเช่นพระอาจารย์นะครับ
ถ้าอาตมาก็ต้องเอาแต่ตัวอาตมาที่มีประสบการณ์
ใช่ครับ
ก็คือ
เอาเอาตัว ของของพระอาจารย์เองครับ
คือบวช ก็อาตมาก็ตั้งใจว่า อยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไร
อืม
พอเรามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะตั้งใจ
ครับ
พอตั้งใจอาจารย์สอนให้ทำสมาธิ
ครับ
เราก็นั่ง ปฏิบัติไปตามอาจารย์ว่า
อืม
แรกๆมันก็ไม่ได้อะไรมันมันมีแต่ปวดเมื่อย
ครับ
แต่มันก็ต้องต้องทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องต้องทำอย่างจริงจังเนี่ย
ครับ
แรกๆเนี่ย
มันต้องสวด บทใดบทหนึ่งก่อนไหมควบคู่กันไปหรือว่าไม่ต้อง
เราทำพอทำวัดเย็นเนี่ยหรือว่าวัดไหนก็ทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น
สวดมนต์ ทำตาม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 นั้นปกติไป
ใช่แล้วเวลานั่งสมาธิเนี่ยก็
แต่ มาทำเอง
ทำแล้วก็ ไม่รู้ว่าอาตมาชอบ ใครว่ายังไงดีก็ไปลองปฏิบัติ
อืม
แล้วก็อันไหนมันถูกจริตเราอะ
ครับ ครับ
คือทำแล้วเรารู้สึกว่าเราเราสงบเย็นง่าย
สบายใจ
อันนั้นน่ะก็คือคือเราว่าเราถูกจริตเราแล้วนะ
อืม ครับผม
แล้วอาตมามันก็จะทำให้ได้ มากขึ้นนานขึ้น
อืม
พอมันก็ต้องสู้กับเวทนากว่าจะผ่านตัวนี้ได้ก็ มันก็ไม่ใช่ของง่ายแต่ถ้าผ่านได้ มันก็จะทำได้เรื่อยแล้วเพราะมันเริ่มได้ปิติ
ต้อง เขาเรียกว่าต้องผ่านผ่านเวทนาคือการความลำบากความ
นี่ก็สู้กับไอ้ความเจ็บปวดปวดเมื่อยความ
ความเจ็บปวดนั่ง
ล้าความโอ้
อืมครับ
ความไม่ได้ดังใจ
นั่งแล้วเมื่อยอุ้ยต้องปวดบางคนก็ท้อบางคนก็แต่ว่าไม่เป็นไร พระอาจารย์ก็เช่นเดียวกันก็ก็มีการปวดการเมื่อยแต่ว่า
ใช่
ก็พักแล้วก็เอามาอีก
เออก็ก็สู้กับมันไปเรื่อยๆพักมั่งหยุดมั่งทำ
ประมาณนี้ก่อน <laughs> เออครับ
แต่ว่าโดยมากจะทำซะเยอะ
แต่อย่าให้ท้อ
พอทำเยอะเนี่ยมันก็จะทำ ทำจนจนมันมันมันหลุดได้อะคือมันไม่คิด
ทำเหมือนว่าทีละสเต็ปอาสมมติว่าว่าวันนี้เริ่มแรกเอาสักห้านาที
ใช่
ไหมครับประมาณ
อ่าแล้วก็ดูว่า
ก็ขยับไป
อ่าแล้วก็ดูว่าเราทำได้ขนาดไหนก็เอาไปเรื่อย
การนั่งเหมือนนั่งสมาธิก่อนไม่ใช่วิปัสสนาหรืออะไรใช่ไหมสมาธินี่แหละ
ๆเนี่ยก็
สมาธิ อืม
เหมือนก็สมถะก็เหมือนดูตอนแรกก็พุทโธหรือไม่ก็ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหังแล้วแต่ว่าใคร
อืม
ใครทำอันไหนแล้วรู้สึกว่า คือท่องอันไหนแล้วรู้สึกว่ามันมันสงบเย็นได้อะ
อืม
มันมัน
ครับ
รู้สึกว่ามัน
ครับ
มันเบามันโล่งได้
ครับผม ทำแล้วสบายใจว่างั้นเถอะ ทำแล้วสบายตัวสบายก็ทำไปเรื่อย
ใช่
ใช้จาก จากที่พระอาจารย์ทดลองมาเนี่ย การปวดการไม่เวทนา คำว่าเวทนาเนี่ย แล้วมันจะเริ่ม เริ่มที่จะเอา เอาคำว่าแบบ คำคนเราธรรมดาเนี่ยว่า หายจากการที่ปวดเมื่อยการเป็นทุกข์เนี่ย เอ่อ ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับอาจารย์
สำหรับอาตมาเนี่ยประมาณ
ต่อสำหรับพระอาจารย์
หกเดือนถึงแปดเดือนเอง ฝ่ายจะหลุดเอง
ก็นั่งแบบสบาย
นั่งตามนั่งก็นั่งสมาธิอยู่ในโบสถ์ธรรมดาเนี่ย
อืม อืมครับครับ
แต่ฝ่ายจะหลุดก็
ครับ
แต่มันก็ต้องโอ้ฝ่ายจะหลุดก็สู้เวทนาเยอะอะ
ภายในหกเดือนเนี่ยแบบว่าลำบากแล้วนะ น่าจะต้องต้องปวดต้องเมื่อย
แต่ว่าแต่ดีว่าอาตมาทำทุกคืนทุกเย็นเนี่ย
อืมครับ
มันก็แปลกมันมีพลังตรงนั้นอ่ะตอนแรกมันมันก็จะพอทำทำไปแล้วเนี่ยพอปวดเมื่อยเยอะๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันมีมีคำนี้ขึ้นมาเองว่าดูมันว่าจะปวดเมื่อยสักเท่าไหร่
อืม
มีคำนี้ถึงสู้มันได้
คำถามมันจะปวดเท่าไหร่วะ อะไรประมาณนี้ครับ
เออ
คำว่าสู้ก็สู้นี่แหละ ปวดก็ปวดวะ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เออ
พูดในตัวเอง
เออมันอยู่ในใจแล้วนี่แหละ
อืม ครับ
ถ้าบางวันแพ้แล้วก็ไปนอน บางวันชนะมันก็นั่งอยู่ก็ปวดเมื่อยมันมันก็นั่งอยู่ได้มันก็แปลกเหมือนกัน
รู้ว่าปวดแต่ก็นั่งได้ เออ เนี่ยครับ หลักการของ ของ เอ่อ ท่านที่จะมาบวช เอ่อ เขาเรียกว่าตามรอยพระศาสดาหรือว่ารอยพระศาสดาที่ท่านทำ เอ่อ ในสมัยพุทธกาลที่
ผมก็ว่ามันต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะพุทธเจ้าก็บอกนู่นเรือนว่านนู่นป่าไม้นู่นถ้ำมันฝาให้ ให้ไปนั่งทำสมาธินี่เองก็คือไปนั่งดูใจมันปวดเมื่อยแต่ถ้าใจสงบแล้ว เดี๋ยวความสงบเย็นมันมาปิติมันมาทีนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดมากแล้ว
อืม อ๋อ
อยากทำเอง
มันจะไหลไปเลย ตามแต่เหมือนว่า เอ้ย ขึ้นปหนึ่งแล้ว ปสอง ปสาม ตาม ตามไปอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ใช้เวลา แล้วความทุกข์ความปวดมาเนี่ย หกถึงแปดเดือน
ใช่
หลังจากนั้นพระอาจารย์ มีความ
มันก็
ปฏิบัติยังไงถึงจะขึ้นไปอีก เขาเรียกว่าอีกชั้นหนึ่งคือต้องไปยังไงอีกครับพระอาจารย์
อันนี้ก็
หลังจากที่เรา
พอนั่นก็มาก็จะเหมือนอาจารย์พาไปธุดงค์นู่น ก็จะไปหาที่
อืม
นั่งตรงไหนแล้วรู้สึกว่าเรามัน มันเหมือนได้ความสงบในจิตใจเราอ่ะไม่ค่อยแต่ดีอย่างว่าอาตมาไม่ค่อยไปชอบไม่ไม่ชอบสุงสิง
ครับ เออ มันคือสงบก็ต้องสงบจริงในป่าก็ต้องในป่าจริงๆครับ
เออ ใช่เออ เดี๋ยวคือเขาอยู่ตรงนี้กันนะมากันแยกไปอยู่องค์เดียวองค์เดียว
แต่ก็ต้องมี พระอาจารย์ก็เช่นกันก็ต้องมีครูบาอาจารย์ได้ได้แนะนำบ้างเล็กน้อย พอได้ปฏิบัติใช่ไหมครับ
ก็ ก็บางทีมีปัญหาก็ถามอาจารย์
อืม อืม อ่า
แต่ถ้าถ้ามันลึกๆนั่นๆที่อาจารย์ก็ไม่ค่อยตอบนะ
คือ
แล้วก็ ต้องพิจารณาเองอ่ะ
เออ เหมือนท่านให้ทดลองเองอะไรเองอะไร
พอพิจารณาเองก็
ได้
เราก็ไม่ คือเราก็จะมองทุกอย่างเป็นธรรมอ่ะอย่าไปมองว่า อภินิหาร
อืมครับ
ถ้าเรามองอภินิหารเดี๋ยวเราก็จะหลงแล้วมันก็เนี่ยมันก็มีแต่เรามองว่าทุกอย่างมันเป็นธรรม
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวธรรมมันจะเปิด
อืม
แต่แรกๆก็พูดคำนี้ไม่เป็นอยู่ดีอะก็
อืม
มันยังไงมันยังไง
อ่า
มันจะ มันสงสัย
ครับ
แต่ถ้าเราสงสัยแล้วเรา เพ่งมันเรื่อยๆพิจารณาเรื่อยๆสัก
แต่สงสัยได้ใช่ไหมอาจารย์สงสัยได้ตอบได้แต่ว่าต้องไปค้นหาเอง
ใช่ ใช่
อ่า
แล้วเดี๋ยวนี้ง่ายเดี๋ยวนี้เปิด YouTube รู้หมดแต่ก่อนไม่มีโอ้ย
อืม
ก่อนสงสัยก็ยังต้องถามครูบาอาจารย์ก็ไม่ค่อยตอบนะ
อืมครับ
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าคนใน YouTube เนี่ยออกมาหมดอะ แต่ว่าก็ต้องดูอีกว่ามัน
มันใช้
มันมัน เพราะนั้นมันต้องไปเทียบคำพระเจ้าหมดอะ คือต้องไปอ่านในพระไตรปิฎกมั่งอะไรมั่ง
อืม ใครจะพูดยังไงท่านก็เอาเอา
เพราะว่า
ตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลท่านได้พูดได้สั่งสอนมาประมาประกอบ
ใช่เพราะนั้นเรา
อืม
ดูจากฟังจากคนผู้รู้ก่อน เราก็มาเทียบมาอ่าน
อืม ครับ
เออว่าเออพระเจ้าได้ แบบนี้จริงไหมจริงไหมแล้วเราก็ปฏิบัติ
อืม
ถ้าคนปฏิบัติเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายเพราะสภาวะเนี่ย
อืม
มันจะมันจะออกมาตามที่เขาพูด
ครับครับ
แต่บางทีมันก็ต้องมามาพิจารณาอีกให้ลึกลงไปมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะมากบางอย่าง
อืม ครับ ก็จะมาก นี่ก็ไม่ได้ง่ายเพราะก็ต้องทดลองเองเหมือนท่าน เหมือนคำหนึ่งท่านว่าเอ่อต้องรู้ด้วยตนเองนะพระอาจารย์
ใช่ปัจจตังอ่ะ
ปัจจัตตังต้องรู้ตัวเองทุกอย่างต้องศึกษาต้องศึกษาต้องไม่ใช่ว่าให้คนมาพูดให้คนมาสอนแล้ว ปฏิบัติเลยไม่ได้ต้องเรานี่แหละใช่ไหมครับอาจารย์อืม
ใช่ แล้วอาตมาก็เหมือนปฏิบัติเองแล้วก็พอมีปัญหาถึง
ถึงมา
จะเริ่มจะเริ่มหา
อ่า
ใจมันจะเริ่มหาแล้ว
ติดตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปไปให้พระอาจารย์เขี่ยตรงนี้ให้ให้ให้ดูเวททางนิดนึงแล้วก็ปฏิบัติเอานะครับแต่ไม่ใช่ว่าปฏิบัติเองล้วนๆแล้วก็มันก็ไม่รู้ทางอยู่ดีนะพระอาจารย์ใช่ไหมครับ
เออ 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 ใช่เพราะนั่นมันจะสงสัยอย่างเดียวถ้าปฏิบัติเองเนี่ย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันดีมันมี YouTube มีอะไรฟัง
อ่า
ฟังนะพิจารณา
อ๋อข้อตรงไหนเราก็ไปพิมพ์เอาว่าตรงนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้ว Google จะบอก <laughs> อ่านี่ครับเรากำลังจะ อ่าที่พูดกันอยู่ก็เป็นพระอาจารย์อยู่ที่วัด เอ่อ วัด บางเป้า
บางเบ้า
บางเบ้านะครับวัดบางเป้า นี่เป็นพระอาจารย์ชื่อว่าพระอาจารย์ลือชัย ธมฺมวฑฺฒโน นะครับเป็นเจ้าวาดวัด แห่งนี้นะครับ เสียงอาจารย์มาพอดีเดี๋ยวผมไม่ตัดต่ออีกทีครับ